และสหรัฐเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ออกมาทัดทานแผนการบุกเมืองราฟาของอิสราเอลนะครับนั่นนำไปสู่การตั้งข้อสังเกตถึงความบาดหมางระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศในระยะหลังๆผู้เชี่ยวชาญมองว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้กำลังสร้างแรงกดดันให้สหรัฐต้องปรับท่าทีต่ออิสราเอลติดตามเรื่องนี้กับคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ครับ
I was deeply saddened and outraged by the explosion at the hospital in Gaza yesterday. And based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you.
Mr. President, you rightly said that Hamas is worse than ISIS. The German chancellor, who visited here yesterday, said that Hamas were the new Nazis. You're both right. And just as the civilized world united to defeat the Nazis and united to defeat ISIS, the civilized world must unite to defeat Hamas.
คำกล่าวระหว่างโจไบเดนและเบนจามินเนทันยาฮูในช่วงหลังเกิดการโจมตี ของกลุ่มฮามาสประมาณ1 สัปดาห์
I want to thank you for coming here today.
แสดงถึงความเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นของสหรัฐและอิสราเอล แต่ภาพนี้ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นอดีต เมื่อท่าทีของสองผู้นำเปลี่ยนไป เมื่อสงครามในฉนวนกาซาผ่านมาแล้ว 5 เดือน
For the leadership of Israel, I say this: humanitarian assistance cannot be a secondary consideration or a bargaining chip. Protecting and saving innocent lives has to be a priority. As we look to the future, the only real solution to the situation is a two-state solution over time.
สหรัฐกำลังกดดันให้อิสราเอลเปิดทางให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซา
The freedom to be safe.
โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนใต้ ซึ่งอิสราเอลต้องการปิด
America said the treatments to have that second child.
ล้อมและเข้าโจมตีใน เขตราฟาเพื่อ
Alert the American people that this is no ordinary moment either.
นำตัวประกัน กลับมา ขณะที่เนทันยาฮูอ้างถึงผลสำรวจที่ชาวอเมริกันยังคงสนับสนุนอิสราเอล ท่าทีที่ไม่ลงรอยของสองผู้นำเห็นได้ชัดเจนจากปฏิกิริยาของไบเดนในสภาคองเกรส
I told Bibi, don't repeat this. I said, Bibi, your mom said, come to Jesus.
Come to Jesus คือการพูดคุยแบบตรงไปตรงมา คำพูดจากการสนทนาระหว่างไบเดนกับผู้แทนพรรคเดโมแครต สะท้อนถึงแนวโน้มของผู้นำสหรัฐและอิสราเอลกำลังจะมีการเจรจาแบบซึ่งหน้า ซึ่งไบเดนอาจคิดว่าบทสนทนานี้ไม่มีใครได้ยิน
I didn't say that in the speech.
After the What about after the speech?
You guys eavesdropping on things.
But does that show your level of frustration with him on humanitarian aid? Does he need to be doing more?
Yes, he does.
ผู้เชี่ยวชาญประเมินท่าทีดังกล่าวกำลังแสดงถึงความเห็นของสองผู้นำที่ไม่ตรงกัน และอาจส่งผลถึงทิศทางของสถานการณ์หลังจากนี้
ผมคิดว่าหลังจากนี้ต่อไปสหรัฐอเมริกาก็คงจะกดดันอิสราเอลมากยิ่งขึ้นหนึ่งเนี่ยก็อาจจะลดการช่วยเหลือทางด้านอาวุธลงนะครับสองเนี่ยถ้าหากว่ามันหนักมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาก็อาจจะเปลี่ยนท่าทีใน เวที UNSC ก็เป็นได้ถ้าหากว่ามันมีการเสนอร่างมติเพื่อที่จะหยุดยิงอีกครั้งหนึ่งสหรัฐอเมริกาจะใช้วิธีกดดันโดยการไม่ออกเสียงว่าแม้แต่ให้การสนับสนุนการหยุดยิงก็เป็นได้สหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ช่วยอิสราเอลในการอธิบายให้กับประชาคมโลกได้เข้าใจถึงสถานการณ์ของอิสราเอลถ้าหากว่าอิสราเอลเนี่ยตัดสินใจโจมตี เมืองรอฟะห์ซึ่งมีคนจำนวนมากและตั้งความเสียหายเนี่ย มันก็อาจจะทำให้สหรัฐอเมริกาต้องใช้อำนาจของตัวเองในการกดดันอิสราเอลให้ต้องยุติ
ปัจจัยการเมืองภายในสหรัฐเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไบเดนปรับทิศทางต่อสงครามอิสราเอลฮามาส ทั้งการเรียกร้องของประชาชนให้หยุดการสนับสนุนอิสราเอล หรือกดดันให้มีการหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรม รวมถึงการเรียกคะแนนนิยมในการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่จะมีขึ้นช่วงปลายปีนี้
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จะทำให้คะแนนนิยมของโจไบเดนและรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ลดลงน้อยลงนะและอาจจะนำไปสู่การแพ้เลือกตั้งนะครับก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเมืองภายในของสหรัฐอเมริกาก็เป็นปัจจัย สำคัญเลย
อีกด้านหนึ่งผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าสหรัฐกำลังมองหาผู้นำทางการเมืองคนอื่นๆของอิสราเอล เพื่อหาบุคคลที่มีแนวทางสอดคล้องกัน คือการยุติสงครามและแนวทางของสองรัฐ หลังเนทันยาฮูเผชิญข้อกล่าวหาทางการเมืองภายใน ซึ่งทั้งหมดนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าสหรัฐถือเป็นตัวละครสำคัญที่สามารถกำหนดท่าทีของอิสราเอล
India, Australia.
ต่อสถานการณ์ในภูมิภาคได้
Million new jobs in just 3 years, a record.
ธรณินทร์ เทพ วงศ์ Thai PBS
I know you don't want to hear any more, Lindsey, but I got to say a few more things.
รายงาน